เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม RoV เช่นเคยนะฮะกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Capheny เช่นเคยนะครับผมก็หลังจากที่เราเนี่ยได้อัด 3v3 กันมามากพอแล้วเราก็มาอัดในโหมด 5v5 กันบ้างนะครับผมอาจจะนานๆทีอัดแหละ ไม่น่าจะบ่อยมากนะครับผมเพราะว่าคลิปมันยาวไงคือผมขี้เกียจตัดอะเอาง่ายๆ คลิปนี้ผมเดาน่าจะประมาณ10นาทีนะครับผม หลังจากที่ผมจำเวลาในเกมไม่ผิดนะผมอัดมาประมาณ10 กว่านาทีนะครับผมแล้วก็รวมตอนตัดตอนจบคลิปด้วยก็น่าจะประมาณ10นาทีเกือบ11นาทีแหละผมว่า ก็โอเคครับผม ช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบว่าแบบคอนี่เกิดอาการเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดมากเลยครับผมคอแบบ เหมือนจะมีแบบอะแฮ่มอะแฮ่มอะแฮ่มอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ตายเปล่าผมว่าตายแล้วจังหวะเนี้ย1 2 3ปังเฮ้ยไม่ตายอุ๊ยโอเคครับผมตายครับตายครับเมื่อกี้ผมยิงเลเซอร์ไปไม่ตายนะ โอเคผมฉีดไล่ไปนะผมฉีดไล่ยุงครับจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยโอ้โฮโอ้โฮเลือดๆๆโอ้โฮ โอ้โฮเลือดผมเกือบตายโอ้โฮดูดิเฮ้ยแล้วดูเคสดิโอ้โฮดู roam ผมเลือดเหลือแบบพอๆกันเลยดูดิโอ้โฮไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย เอาละครับตานี้เนี่ยถือได้ว่าแบบค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดาแล้วนะครับผมตานี้ โอเค55ไม่เร็วไปก่อนนะผม โอเคครับผมอาจจะเสียงแปลกๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าคอผมมันเกิดอาการเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดอะ โอเค เลนบนเรามีดาซี่คุมอยู่นะ แต่เหมือนดาซี่เราจะแบบใกล้ตายแล้วอะโอ้โฮเลือดเหลือพอๆกับเราเมื่อกี้เลย ฉีดเลเซอร์ไปปังโอเคครับผมฉีดไล่ยุงไป1 step ครับแล้วก็เพื่อนเราเข้าไปแล้วครับผม roam เราเข้าไปแล้วโดน stun ไป1 step ถ้วนครับผมโอเค เดี๋ยวก่อนใจเย็นครับผมใจเย็นนะใจเย็นครับ เราต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับผมใจเย็นไว้นะใจเย็นไว้นะใจเย็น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 ลูกใจเย็น โอเคเราฉีดเราเนี่ยจะเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับผมโอเคเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือข้างหน้าเราเนี่ยมีประมาณ3ประมาณ3ประมาณสถุยประมาณ2-3ตัวเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะ มังกรไม่มีใครตีครับผมโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้ผมจะเห็นโอมาเดินผ่านเปล่า น่าใช่นะ โอเคเราตีนกไปครับเหมือนว่าเทลนะจะตีทิ้งไว้นะ เราได้นกครับผมสวยงามมาก โอเคเราก็เคลียร์ creep ไปครับผมจังหวะนี้ครับผมอยากได้เทลเฮ้ยผมเห็นนะว่าเทลอยู่ในพุ่มอะยังไงครับผมยังไงครับ ulti ไม่โดนด้วยตายนะผมบอกเลยจังหวะเนี้ยตายนะเฮ้ยสวยครับผมเพื่อน stun สวยครับตายครับผมโอ้โฮจังหวะนี้คือแบบ stun สวยมากเลยครับผมแล้วก็เอื้อ โอเค กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยคือแบบเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้คือเทลอะมันตายใช่เปล่าแล้วผมก็แบบกำลังจะเดินกลับเว้ยแต่ว่ามันมีโอมาแบบดักหลังผมอะไรเงี้ยโอ้โฮจบเลยเกือบหล่อแล้วผมเมื่อกี้ โอเค เออแอสเซนกา ulti ครับผมโอเค ulti มันนี่คือผมจำไม่ได้แล้วว่ามันทำอะไรนะคือผมเคยเล่นอยู่แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่ามันช่วยอะไรมันเป็นยังไงเนาะ โอเคมันตรงพุ่มมันจะมีครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ ulti ไปดักมันนะ ปึ๊บ ปึ้งกระสุนไฟครับผม ulti ไม่โดน ulti ไม่โดนผมเอาจริงๆนะผมว่า ulti เทลเนี่ยคือแบบ คือมันต้องหาจังหวะที่คือคนมันยืนนิ่งๆเว้ยไม่งั้นเนี่ยคือแบบมันหลบได้ง่ายนะผมว่า ulti เทลเนี่ย โอเคโอเค ฟึบจังหวะนี้ครับเพื่อนเราเอาละครับผมฝั่งเรามี4คนครับผมฝั่งนู้นมีแค่2คนยังไงฮะเราจะทำการรุมสกรัมยางมะตอยมาเร็วครับผม รุมมันรุมมันเร็วรุมมันเร็ว หรือว่าเราจะตีมังกรโอเคผมเราตีมังกรนะ คือผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเพราะว่าผมอัดไว้แล้วผมก็มาอัดเสียงเหมือนตอนไอ้คลิปคาเฟที่ผม ลงไปเหมือนตอนนั้นน่ะก็ถ้าเกิดใครยังไม่ดูก็กดไว้บริเวณมุมขวามือบนไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็คลิปของ ClickNack ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะครับผมจังหวะนี้ครับเกิดการ fight กันอย่างเมามันนะครับผมฟึบๆๆโอมาโดนดึงครับผมจะตายแล้วทีเดียวสวยครับผมสวยงามครับผมตายแน่นอนรับประกันต่อ โอเคกลับมาอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้เนี่ยผมตายไป2แล้วโอ้โฮตายไป2นี่คือแบบสำหรับผมนะถือว่าแบบน้อยอะน้อยมากเพราะปกติเนี่ยคือแบบว่าแบบในโหมด 5-5 เนี่ยคือส่วนมากคือผมจะตายประมาณสัก4-5 ตัวประมาณนี้เนาะ โอเค จังหวะนี้ครับผมมีการเลื่อนดูเวลาด้วยนะเฮ้ยๆเทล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 อยู่เทลอยู่โอเคครับผมโอเคครับ โอเคอันนี้คือผมใช้การอัดหน้าจอของตัวเกมที่มันให้มาเลยนะครับผม ผมอัดคือง่ายๆก็คือผมใช้ตัวเกมอะคือมันจะมีโหมดอัดแบบอิสระกับโหมดอัดแบบไฮไลต์ใช่ไหมอันนี้คือผมแบบ อัดแบบว่าอิสระนะครับผมมันก็เลยอัดในเกมให้ดูได้นะ โอเค เราถอยก่อนดีไหมเราถอยก่อนดีไหมโอมาโอมาเหมือนจะมีโอมากับเทลครับผม เทลเทลเฮ้ยเทลยืนนิ่งว่ะอ๋อๆนี่ขยับแล้วขยับแล้วผมนึกว่าเทล โอ้โฮเนี่ยเห็นเปล่าคือเทลเนี่ยคือถ้าเกิดแบบว่าเราอยากให้เทลมันยิง ulti โดนเนี่ยคือเราต้องแบบว่าหาตัวที่มันยืนนิ่งๆเว้ยมันถึงจะโดน โอเคโอเคโอเค ทำไมผมรู้สึกว่าคอผมมันแบบแปลกๆไงไม่รู้วะ เหมือนแบบว่าคอจะแห้งไงไม่รู้นะครับผม คอก็น่าจะเกิดอาการไม่เล่นดีกว่าเล่นมา2รอบแล้ว โอเคครับ เราดักพุ่มไม่รู้นะว่าดักใครอะ รออยู่ประมาณเกือบ1นาทีแล้วเคสบอกไม่ไหวแล้วเดินไปเคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน เลนล่างมีกระเด็นครับผมจังหวะนี้ เราตีมังกรไปก่อนฮะเราไม่รีบตาเนี้ยเราไม่รีบครับผมเพราะว่าคือผมดูจากทรงเนี่ยคือยังไงก็เกมเรานำอยู่หรือเปล่าวะ นำหรือเปล่าวะ โอเคผมได้มังกรครับผมเกมเราอาจจะแบบว่าแบบไม่นำอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าฝั่งนู้นนี่เขาทำการคิวนำไป4ตัวแล้วครับผมจังหวะนี้เอาตายนะผมบอกเลยตายนะตายเออสวยครับผม ulti Capheny นี่ ผมบอกเลยนะว่า ulti Capheny เนี่ยมีไว้สำหรับเคลียร์ creep แล้วก็แบบว่าไล่ต่อคนได้อีกด้วยนะครับผม โอเคยิงไปครับผมยิงไปฮะ จังหวะนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ creep ก่อนแล้วก็เดินตามล่าไปหรือเปล่าหรือว่ายังไง หรือว่ายังไงฮะอุ๊ยโอ้โฮ ตายตายผมบอกเลยตายตายเออตายครับผม shutdown ครับ เอ้ยนั่นแหละเทลยิง ulti ไม่โดนอย่างงี้ก็สวยงามสิครับผมโอ้โฮตายไปสิครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเทลเนี่ยยิง ulti ไม่โดนนี่ก็จบเลยครับผมแต่เทลเนี่ย ulti คือมันถ้าเกิดยิงโดนคือมันก็ stun นานอยู่เป็นพอสมควรอยู่นะเออ โอเคครับผมสวยงามครับเราได้ป้อมอีกแล้วครับผม จังหวะนี้ครับเหมือนเราจะทำการตีไถไถไถลไถตูดไปป้อมล่างครับผมเออ เราจะทำการไถลป้อมล่างให้มันแบบว่าแบบผมโกนโล้นเกลี้ยงถึงเพียงหูครับผมจังหวะนี้ โอเค แตกครับผมสวยงามครับ เราจะตีต่อเลยดีไหมโอ้ไม่ได้ๆๆโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮเดี๋ยวๆๆๆ Wonder Woman เนี่ยเป็นตัวที่โคตรถึกเลยนะครับผมเอาจริงๆคือมันเป็นตัวที่ถึกอยู่เหมือนกันนะครับผมเออโอ้โฮ3ตัวก็มาดิครับผมก็มาดิครับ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 ผมตายสวยครับผมโอ้โฮ quest เรานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย อื้อฮือผมพูดอะไรวะเนี่ยเหมือนแรปเลยเมื่อกี้ โอเคๆๆเพื่อนเราน่าจะเอาได้อยู่นะ โอเคครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการยิงเข้าไปแบบยิงนะยิงเข้าไปฉีดวิ่งเข้าไปฉีดเออนั่นแหละยิงเข้าไปฉีดเฉย โอเคครับผมทำการ dash หนีออกมาครับผมแล้วก็ จะผมเดี๋ยวผมจะไปหาเลือดสักนิดหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเลือดผมแบบว่าแบบเลือด low มากเลยครับผมจังหวะนี้ โอเคครับผมเราจะทำการเวท buff แดงเขานะ เวท buff แดงเขาเวท buff แดงเขาโอเคครับผมแล้วก็ได้ป้อมกลางเปล่าเออๆๆโอ้โฮเนี่ยๆๆๆๆเนี่ยๆๆป้อมมันตีผมอะอะโถ่เอ๊ย โอเคครับผมไม่เป็นไรครับเราได้เกราะของ Crash มาช่วยไว้อยู่นะครับผมเออ เราจะตีมังกรกันครับจังหวะนี้โอ้โฮอยู่กัน4คนครับผมต้องตีมังกรแล้วครับจังหวะนี้ตีมังกรไปครับยาวไปครับยาวไปโอเค สวยงามครับผม โอเคครับเราจะทำการเคลียร์ creep ไปก่อนนะ เหมือนเลนล่างเขาจะมีกระเด็นเปล่าวะ ใช่ไหมเนี่ยผมเห็นทาร่ากับตัวอีกตัวหนึ่งอะอยู่เมื่อกี้ ตรงไอ้ตรงบับบูฝั่งเขาอะเออ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่โอมาโอมาโอมาอยู่นี่โอ้โฮเยอะๆๆโอ้โฮเยอะจัดโอ้โฮเยอะจัดโอ้โฮโอ้โฮตายนะผมบอกเลยตายสวยครับผมสวยครับเฮ้ยเดี๋ยวๆโอ้โฮเดี๋ยวๆๆโอ้โฮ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 โอ๊ยๆอุ๊ยเฮ้ยรอดเฮ้ย4ตัวเมื่อกี้แบบคือหลังจากที่ผมฆ่าตัวอะไรไปนะฆ่าโอมาเปล่าเฮ้ย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ฆ่า Wonder Woman ดิคือแบบจู่ๆคอมเอ๊ยคอมเฉยจู่ๆโทรศัพท์ผมก็เกิดอาการเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดพาสลักหายหัวในหายแป้นหัวใจไฟไม่จ่ายแรงไม่พลาดทางครับผมเออ แบบค้างไปเลยครับผมเมื่อกี้ โอเคผมสวยงามครับ ถือว่ายังดีนะตานี้ เมื่อกี้เนี่ยคือผมได้เลือดใหญ่พอดีเลย หลังจากที่ผมได้ฆ่าตัวของไอโอมาไปเนาะ ก็เลยมีเลือดพอที่จะเข้า fight ได้นะ จริงๆเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเกิดผมฆ่าเทลได้เมื่อกี้ผมสามารถที่จะได้คว้า kill ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเหมือนจะมีเพื่อนเรามาไล่ไปก่อน ตายครับผมเมื่อกี้ผมยิงเทลไปครึ่งหลอดอะผมบอกเลย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เกินครึ่งหลอดอะครับผม double kill ไปฮะจังหวะนี้ triple kill หรือเปล่าไม่น่าจะได้ฮะดูจากทรงเขาหนีครับผมเขาหนีแต่ผมไม่หนีอะยังไงอะผมจะเข้านะผมจะเข้านะผมตีป้อมก่อนเลยครับผมเดี๋ยวคลิปยาวฮะจังหวะนี้ต้องตีป้อมไปก่อนฮะตายครับผมสวยงามฮะ ulti ไปครับผม ulti ไล่ต่อแล้วผมจังหวะนี้ โอเคเอาไงครับผมมีดูดเลือดใหญ่นะผมมีดูดเลือดใหญ่นะครับผม จังหวะนี้ผมบอกแล้วผมว่าผมจะจบอย่างเดียวครับผมไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดผมไม่จบเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันยาวครับผม เอ้ยโอ้โหผมเกือบตายตายนะผมบอกเลยสวยครับผมตายฮะ รีบตีป้อมเร็วรีบตีป้อมจะได้จบโอ้โหเดี๋ยวคลิปมันยาว โอเค สวยครับผม คลิปนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าจะจบเป็นเวลา10 นาทีกับอีก42 วินาทีนะอันนี้คือตอนที่อัดนะครับผม โอเคฮะสกอร์เกมนี้นะก็อยู่ที่ kill 13 ตาย2 assist 5 MVP ที่ 12.8 นะครับผมก็ สำหรับตานี้เนี่ยเป็นตาที่ผมเรียกได้ว่าสนุกมากเลยนะครับผม เพราะว่าได้ MVP ด้วยไงก็เลยสนุกไม่ใช่แล้ว ก็โอเคครับผมเดี๋ยวนะไอ้ตรง quest นี่มันคืออะไรอ่ะมันคือตาแบบว่าแบบ แทงที่อันนี้สูงสุดหรือเปล่าวะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะโอเคผมก็สำหรับสกอร์เกมนี้เนี่ย ก็เป็นตามที่ผมได้พูดไปดังกล่าวแล้วผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายโหดูนี่ดิดูความเสียหายฮีโร่ดิโคตรเยอะ